เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
ถึงเวลาเปิดประสบการณ์ด้านภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร
It's time to experience new way of learning English for communication.
ภาษาอังกฤษในอุตสาหกรรมการบิน
May I see your boarding pass, please? Now, sit back, relax, and enjoy the flight.
ภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยว
We had like to give you a warm welcome to City of Angel.
และภาษาอังกฤษในงานบริการโรงแรม
How may I best assist you? We hope you enjoy the stay at our hotel.
เสริมทักษะการเรียนรู้เพิ่มเติมกับเราได้ที่คณะศิลปศาสตร์ราชมงคลธัญบุรี ดับเบิลยู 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 ดอท แอล เอ อาร์ ที เอช ดอท RMUTT ดอท เอ ซี ดอท ที เอช
ต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการเพลินภาษานานาสาระ ดำเนินรายการโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์โสภณ สาทรสัมฤทธิ์ผล สนับสนุนรายการโดยคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคล ให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติด้านการท่องเที่ยวการโรงแรมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารและอุตสาหกรรมการบริการการบินอย่างมีคุณภาพ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านต้อนรับทุกท่านสู่รายการเพลินภาษานานาสาระ วันก่อนนี่ผมดูเหมือนจะพูดกันเรื่อง ขนมเรื่อง กินสามถ้วยกินสี่ถ้วยอะไรเงี้ยเหตุสืบเนื่องมาจากการชมละครโทรทัศน์เรื่องหนึ่งแล้วก็เลยได้เป็นหัวข้อนั้นไปมาวันนี้นี่อืมอาจจะไม่ได้เป็นเทศกาลอะไรแต่ก็นึกขึ้นมาว่าตัวเองเคยพูดเรื่องนี้แล้วล่ะแต่ก็ยังอยากจะพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ กึ่งกึ่งจะเป็นคติสอนใจโดยผ่านขนมอันนี้ก็ คนอาจจะมองว่าแล้วขนมไปสอนใจอะไร ขนมชนิดนี้นี่คือขนมต้ม ขออนุญาตไป อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ขนมที่เวลาเรา ถวายพระถวายเทพอะไรทั้งหลายเนี่ยเนาะ บางทีเราก็ถวายไปงั้นน่ะเราไม่ค่อยรู้หรอกว่าทำไมต้องถวายอันนี้อันนั้นอะไร เรื่องหนึ่งเลยก็คือขนมโมทกะ บางทีเอ่ออินเดียบางบางกลุ่มก็เรียกขนมลัดดู ขนมที่ว่านี้นี่เอาไว้ถวาย พระ พิฆเนศหรือพระคเนศ คล้ายๆกับขนมต้มขาวของคนไทย รสชาติของขนมโมทกะเป็นยังไงอันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันแต่น่าจะอร่อยมากล่ะ อาจารย์สอพลายน้อยหรืออาจารย์สมบัติพลายน้อยท่านก็เล่าว่า ครั้งหนึ่งเนี่ยมันมีการเลี้ยงฉลองอะไรกันก็ไม่ทราบ พระคเนศอ่ะท่านก็เสวยขนมต้มโมทกะเนี่ยเข้าไปมากแล้วก็ พูดกัน แบบชาวบ้านก็คือกินจนท้องกลาง คือดูรูปสิเห็นรูปของ ท่าน พิฆเนศอ่ะจะเห็นว่าท้องท่านก็จะพลุยๆหน่อยหนึ่งก็แสดงว่ากินจุทีนี้พออิ่มได้ที่ไง ก็ ก็น่าจะ น่าจะง่วงๆละมั้งเพราะตอนนั้นมันก็เป็นเวลากลางคืนอยู่แล้ว ต้องเข้าใจอีกอย่างหนึ่งว่าพาหนะทรงของพระคเนศก็คือหนูท่านก็ทรงหนู คือกลางคืนหนหนทางมันก็คงจะไม่ได้ มีใครมา เอาไฟมาจุดมาส่องอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นหนูมันก็วิ่งมาตามทาง ก็เจ้ากรรมไปจ๊ะเอ๋กับงูเข้า หนูมันก็ตกใจงูหลบงูฉลับเข้าไปข้างทางพระพิฆเนศซึ่งก็นั่งอยู่บนหลัง หนูเพลินๆอาจจะเคลิ้มๆไปบ้างละมั้งก็ไม่ทันระวังตัวก็เลย ตกลงมาจากหลังหนูลงไปกระแทกกับพื้นอย่างแรง ทำให้ท้องแตก คือแทนที่ท่านจะรีบไป พบหมอพบแพทย์อะไรก็ว่าไปเนี่ยเนาะก็เป็นห่วงขนมโมจกะอาจจะเสียดายมั้งคือเสวยไปมากเนี่ยมันก็ทะลักออกมากองอยู่บนพื้นดินก็ ด้วยความเสียดายก็โกยขนมโมทกะนั้นเนี่ยกลับไป เก็บเข้าไว้ในพุงตามเดิมแล้วก็ฆ่างูอีกตัวต้นเหตุนั่นน่ะด้วยความหมั่นไส้มันก็ ก็เอามาทำอะไรใช่ไหมฆ่าแล้วก็มารัดท้องไว้ไม่ให้ขนมมันหลุดออกมาเพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นเราก็จะเห็น รูปพระพิฆเนศว่ามีงูรัดท้องอยู่ด้วยอันนี้ก็เป็น เรื่องของ ขนม เอ่อ มาพูดกันเรื่องของ ขนมต้ม ซึ่งไม่รู้จะคล้ายกับขนมโมทกะหรือเปล่านะคือแล้วแต่ท้องที่นะ อย่างพระพิฆเนศเนี่ยเอ่อสี่กรเนี่ยจะมีโน่นมีนี่ถือนั่นถือนี่แต่ว่าหนึ่งในนั้นจะต้องมีขนมบ้านเราก็เป็นขนมเอ่อขนมต้มทางฝั่งอินอินเดียจะเป็นโมทกะลัดดูทางญี่ปุ่นอาจจะเป็นโมจิหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยเนาะ ขนมต้มนี่เป็นขนมพื้นผืน สมัยก่อนเนี่ยก็ขายปนๆกันกับขนมอื่นนี่แหละ คือตอนเราเป็นเด็กเนี่ยกินขนมต้มขาวสักสี่ห้าลูกก็ น่าจะอิ่มแล้วล่ะเพราะเขาทำลูกโตๆขนมต้มมีสองอย่างอย่างหนึ่งเรียกว่าขนมต้มขาว ลูกกลมๆข้างในมีไส้ทำด้วยมะพร้าวเคี่ยวกับน้ำตาล แล้วก็ต้มแป้งที่ห่อหุ้มให้สุกเนี่ยก็จะเห็นเป็นสีขาว โรยด้วยมะพร้าวขูดอีกนิดหน่อยพองามอันนี้คือขนมต้มขาว คู่กันกับขนมต้มแดงขนมต้มแดงไม่มีไส้ ทำเป็นแป้งแล้วก็เป็นแผ่นกลมๆขนาดเล็กต้มให้สุกแล้วก็คลุกกับน้ำตาลที่มันเคี่ยวจนเหนียวดูเป็นสีแดง คล้ายๆกับขนมเหนียวอ่ะคล้ายๆอย่างนั้นน่ะลักษณะของขนมทั้งสองก็เลยดูตรงกันข้ามขนมต้มขาวมีไส้ลูกกลมขนมต้มแดงไม่มีไส้เป็นแผ่นกลมๆสรุปว่าอย่างหนึ่งก็หวานในอย่างหนึ่งก็หวานนอก ขนมต้มนี่เป็นขนมโบราณเก่าแก่ ถ้าพูดกันตามเอกสารโบราณก็ต้องนับว่าเป็นขนมที่มีตั้งแต่ครั้งกรุงสุโขทัย กล่าวได้ชัดเจนอย่างนี้ก็เพราะว่า พูดตามไตรภูมิพระร่วงที่ออกชื่อขนมต้มไว้ลักษณะที่ว่าเป็นลูกเพราะว่าใช้คำว่าดวง ในสมัยสุโขทัยอะไรที่มัน กลมๆเราก็เรียกว่าดวงนั่นน่ะกระทั่งไข่เรายังเรียกว่าไข่หนึ่งดวงเลยอย่าว่าแต่ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ดวงดาวเลยเราก็เรียกกันอย่างนี้แหละ เออใน หนังสือนั้นเนี่ยจะออกชื่อขนมต้มก็เพราะว่ามีเรื่องเกี่ยวกับการเสี่ยงบารมีอยู่เรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ในครั้งนั้นเนี่ย พระเจ้าศรีธรรมาโศกราชมีพระสนมหมื่นหกพันนางอันนี้พระสนมนะ นางสนมเหล่านั้นเนี่ยต่างก็อิจฉานางอสันธมิตา ว่าเป็นที่รักของพระเจ้าศรีธรรมาโศกราชจนทำให้พระองค์ไม่สนพระทัยนางสนม หนึ่งหมื่นหกพัน ซึ่งก็ดูเป็นตัวเลขที่เวอร์วังเสียเหลือเกิน ความน้อยเนื้อต่ำใจนี้นี่พระเจ้าศรีธรรมาโศกราชเองท่านก็ทรงทราบดีก็เลยอยากจะแสดงให้ นางสนมทั้งหลายได้เห็นว่า นางอสันธมิตานั้นมีบุญกว่านางสนมเหล่านั้นมากนัก เพราะว่า อยู่ในตำแหน่งของราชินีว่างั้นเถอะ ก็หาช่องโอกาสอยู่ จนวันหนึ่ง ให้พวกวิเศษ พวกวิเศษก็คือพวกคนครัวนะ ทำหน้าที่ เอ่อประดิษฐ์ประดอยหรือปรุงหรืออะไรเงี้ยของเสวยทั้งหลายเนี่ยเนาะว่าแล้วก็ให้วิเศษเนี่ยทำขนมต้มจำนวน หมื่นหกพัน กับอีกลูกหนึ่ง ก็เรียกว่าเป็น หนึ่งหมื่นหกพันเอ็ด ลูก ที่ให้จัดทำขึ้นมากมายก็ ไม่ได้จะเลี้ยงจะทำพิธีอะไรหรอกเพราะจำนวนขนมต้มเนี่ยมันจะเท่ากับจำนวน พระสนมคือจะแจกก็คงจะได้กันคนละลูกเท่านั้นแหละก็ทำจนครบละ พอครบแล้วก็ พระองค์ ก็ถอด พระธรรมรงค์คือแหวนวงหนึ่งจากนิ้วของพระองค์เองแล้วก็บรรจุแหวนวงนั้นไว้ในขนมต้มลูกหนึ่งปิดรอยเรียบร้อยมิดชิดละแล้วก็วางปนปนกันไปบนกองขนมหมื่นหกพันนั่นแหละโดยไม่มีใครรู้เห็นการกระทำนี้เลยทุกอย่างเรียบร้อย พระองค์ก็ตรัสเรียก พระสนมทั้งหมื่นหกพันนางมาพร้อมกันแล้วก็ตรัสว่า นี่แน่นางทั้งหลายขนมต้มในตะไลทองนั้นพวกเจ้าจงเลือกเอาไปคนละลูกสุดแต่ความพอใจ เลือกแล้วก็ถือเอาไว้ในมือ เลือกไปจนครบหมดทุกคนก็จะมีขนมต้มเหลืออยู่ลูกหนึ่ง และลูกหนึ่ง ลูกนั้นน่ะนะ เราจะให้แก่นางอสันธมิตาเป็นคนสุดท้ายนั่นก็แปลว่านางอสันธมิตาไม่มีโอกาสเลือกเพราะว่าตัวเองเป็นคนสุดท้าย นางสนมทั้งหลายก็นิ่งเงียบก็งงงอยู่ว่า เออ วันนี้พระเจ้าศรีธรรมาโศกราชจะมีพระราชประสงค์อย่างไร ในที่สุดพระองค์ก็ตรัสว่า ในขนมต้มทั้งหมื่นหกพันกับอีกลูกหนึ่งนี้เนี่ยเราได้สอดแหวนจากนิ้วเราเอาใส่ไว้ในขนมนั้นและอธิษฐานว่า นางใดที่มีบุญก็ให้แหวนวงนี้ จงได้แก่นางนั้นเถิด ฉะนั้นขอให้นางทั้งหลายเลือกหยิบเอาตามปรารถนาคนละลูกใครมีบุญก็คงจะได้แหวนนั้นเอง นางสนมทั้งหลายพอทราบอย่างนั้นแล้วก็ต่างก็ยกมือพนมอธิษฐานขอให้ได้แหวนวงนั้นแล้วก็หยิบขนมต้มไปคนละลูก คงเหลืออยู่ในตะไลทองอีกลูกหนึ่ง ว่าแล้วก็ให้นางอสันธมิตาไปหยิบมาถือไว้แล้วก็ตรัสแก่นางสนมทั้งหลายว่าต่อไปนี้ขอให้เจ้าทั้งหลายบิดขนมต้มในมือออกมาดูสิ ว่าจะมีแหวนอยู่หรือไม่ใครได้แหวนก็จะเป็นผู้มีบุญ นางทั้งหมื่นหกพันก็พากันบิดขนมออกดู ก็ปรากฏว่าไม่มีใครพบแหวนอยู่ในขนมต้มนั้นเลยสักคนเดียว พระองค์ก็ทรงหยิบขนมต้มในมือนางอสันธมิตาบิให้นางทั้งหลายดูก็พบว่ามีแหวนอยู่ในนั้น นั่นก็แสดงว่านางอสันธมิตานั้นมีบุญจริงขนาดที่คนตั้งหมื่นหกพันเลือกก่อนแล้วอ่ะก็ยังไม่มีใครได้เลย คือที่เล่ามายืดยาวเนี่ยเนาะก็ แสดงหรือจะบอกให้รู้ว่าในสมัยสุโขทัยนั้นเนี่ยมีขนมต้มกินกันแล้วล่ะแต่จะมีอะไรผสมบ้างอันนี้ก็ หาข้อมูลยาก แต่ถ้าว่ากันตามลักษณะขนมทั่วไปก็ มีแป้ง มีน้ำตาลมีมะพร้าวอันนี้ เป็นพื้นฐานอยู่แล้วก็ปั้นเป็นลูกกลมๆขนาดโตพอจะบรรจุแหวนได้วงหนึ่งละ ในตอนต้นนั้นได้บอกว่าเราใช้ขนมต้มสังเวยพระ พิฆเนศความจริงแล้วในพิธีต่างๆเราก็ใช้นะสังเกตดูสิเวลามีงานบวงสรวงสังเวยบายสีอะไรทั้งหลายเนี่ยเนาะก็จะต้องมีขนมต้มอยู่ด้วย คือบาย แปลว่าข้าวสีแปลว่าดี เพราะฉะนั้นบายสีอ่ะมันจะต้องมีถ้วยที่มี ชามข้าวว่างั้นเน่ะอยู่แล้วล่ะแล้วก็ตรงยอดมันก็จะมี ข้าวต้มเอ่อขนมต้มอยู่ด้วย ชามข้าวชามบายสีเนี่ยก็มีขนมต้มขาวสามลูก อันนี้ เดี๋ยวนี้จะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจคำถามก็คือว่าทำไมต้องใช้ขนมต้ม เออเป็นเรื่องที่ น่าสนใจใครรู้ทำไมไม่ใช้ขนมอื่น อาจารย์สมัยก่อนก็จะอธิบายว่าขนมต้มเนี่ยมันทำมาจากวัตถุสามอย่างคือแป้งน้ำตาลมะพร้าว ของสามอย่างนี้เนี่ยถ้าใครรู้จักนำไปทำขนมบริโภคก็ย่อมจะเกิดรสอร่อย ถ้าจะเปรียบก็เปรียบเหมือนกับพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่แน่วแน่ จิตของผู้นั้นก็จะผ่องแผ้วปราศจากมลทินดับเสียซึ่งโลภะโทสะโมหะทั้งสามสิ้นไปทุกประการ คำแบบนี้เนี่ยเราไม่แน่ใจว่า การอธิบายนั้นเนี่ยเอาผลไปชนเหตุใช่หรือไม่ แต่ก็เอาเถอะจะตีความก่อนตีความหลังก็เป็นเรื่องที่ อืม น่าสนใจแล้วก็สอนในเชิงธรรมะได้ดีด้วย หรืออาจจะเป็นไปได้ว่า คนยากคนจน ใช่ไหมแป้งทำมาจากอะไรอ่ะพวกแป้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวอะไรก็เอามาโม่มาอะไรน้ำตาลก็หาเอาแถวนั้นน้ำตาล ทรายขออภัยน้ำตาลปี๊บน้ำตาล ที่ทำมาจากตาลทำมาจากมะพร้าวอะไรก็ ก็ทำไปเถอะแล้วก็มีมะพร้าวมาขูดขูดอะไรกันเข้าไปอันนี้เป็นเรื่องที่สอนใจเราพอสมควร เออพูดกันเรื่องขนมต้มก็ยังมีขนมที่เออ น่าสนใจอีก ขนมหนึ่งคือขนมเบื้องแต่ส่วนจะเป็นอย่างไรขออนุญาตพักกันสักครู่กลับมาคุยกันต่อว่าด้วยเรื่องของขนมเบื้องสักครู่เดียวครับ
ถึงเวลาเปิดประสบการณ์ด้านภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร
It's time to explore new way of learning English for communication.
ภาษาอังกฤษในอุตสาหกรรมการบิน
May I see your boarding pass, please? Now, sit back, relax, and enjoy the flight.
ภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยว
We had like to give you a warm welcome to City of Angel.
และภาษาอังกฤษในงานบริการโรงแรม
How may I best assist you? We hope you enjoy the stay at our hotel.
เสริมทักษะการเรียนรู้เพิ่มเติมกับเราได้ที่คณะศิลปศาสตร์ราชมงคลธัญบุรี ดับเบิลยู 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 ดอท แอล เอ อาร์ ที เอช ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช
รายการเพลินภาษานานาสาระ สนับสนุนรายการโดย คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคล ให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติด้านการท่องเที่ยว การโรงแรม ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และอุตสาหกรรมการบริการการบินอย่างมีคุณภาพ
กลับมาคุยกันต่อตะกี้นี้พูดกันเรื่องขนมต้ม แล้วก็ต่อด้วยเรื่องของ ขนมเบื้อง ขออนุญาตย้อนไปตรงขนมต้มว่าเป็นขนม ที่มีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลละ รวมไปถึงขนมเบื้องด้วยเนี่ยเนาะในคัมภีร์ทางพุทธศาสนากล่าวถึงขนมต้มนี่มีบ้างแต่จะเป็นรายละเอียดอย่างไรนั้น ไม่แน่ใจเพราะว่าในหนังสือสารัตถสมุตใจอรรถกถาภานวาร ก็กล่าวถึงพระว่าไม่ควรกล่าวขอหรือทำอาการให้ฆราวาสรู้ว่าต้องการอะไรเช่นว่า เจ้าภิกษุนั้นอย่าพึงกระทำซึ่งกายวิการเป็นต้นว่าเขียนวงกลมๆให้คนทั้งปวงเห็นว่า จะฉันขนมต้ม กระทำเป็นแผ่น ให้คนทั้งปวงเห็นว่าจะฉันขนมเบื้อง อย่างเงี้ยแสดงว่าขนมต้มกับขนมเบื้องนี่ เป็นขนมมีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลละแต่รสชาติส่วนผสมอย่างไรนั้นไม่แน่ใจอาจจะเป็นเรื่องของทางฝั่งอินเดียทางฝั่งอะไรนู้นกับไทยซึ่งคล้ายๆเหมือนเหมือนกันหรือเปล่าไม่แน่ใจขนมต้มเนี่ยอย่างที่พูดแล้วว่าน่าจะมีมาตั้งแต่ยุคสุโขทัยละขนมเบื้องนี่มาพูดกันในภายหลังคือสมัยอยุธยาว่ามีคู่กันกับขนมครก ที่ขนมครกเมื่อก่อนนี่อืม น่าจะทำเป็นแผ่นแค่สันนิษฐานว่าน่าจะทำเป็นแผ่นแบบขนมเบื้องแต่ว่าภายหลังถึงได้มาทำเป็นเป็นฝาฝากันไป เอาล่ะพูดกันเรื่องขนมเบื้อง ที่กล่าวถึงในคัมภีร์พระพุทธศาสนานั้นเนี่ยเอ่อ พูดกัน ในหนังสือธรรมบทหนึ่งว่า เป็นเรื่องของเศรษฐี คนหนึ่งคือเศรษฐีโกศิยะ ที่เศรษฐีคนนี้นี่เป็นเศรษฐีที่ขี้เหนียวที่สุดเลย ขี้เหนียวที่สุดในสมัยพุทธกาลแล้วกัน ครั้งหนึ่งเนี่ยแกเห็นคนกินขนมเบื้องอยู่ข้างทางเดินแกก็เกิดอยากจะกินขึ้นมาบ้าง ไอ้ครั้นจะกินเองก็ จะทำกินเองอ่ะ มันก็เปลืองไง ก็คิดถึงค่าข้าวสารค่าน้ำตาลค่ามะพร้าวค่าอะไรไม่รู้ของแกแกก็คิดอยู่นั่นน่ะอยู่หลายวันตัดสินใจไม่ได้แต่ความอยากกินขนมเบื้องมัน มันมีมากจนแสดงออกด้วยการกระวนกระวายกินไม่ได้นอนไม่หลับสู้ผอมซะงั้นน่ะ การเปลี่ยนแปลงนี้เองทำให้ภรรยาเห็นผิดสังเกต ร่างกายสามีทรุดโทรมไปก็ยิ่งสงสัยว่าเป็นอะไร สงสัยว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรไหมก็ถามสาเหตุไปอิ ตาเศรษฐีโกศิยะนี่ก็อ้อมอ้อมแอมแอมตอบไม่ตรงความจริงหรอก แต่ว่าข้างภรรยาก็ ไม่ยอมลดละ ก็พยายามซักไปซักมาว่าอยากกินอะไรจะทำให้ที่สุดเศรษฐีก็หลุดปากออกมาว่าอยากกินขนมเบื้อง แต่ไม่ต้องการที่จะทำ มากๆให้ทำเฉพาะกินคนเดียวเท่านั้นด้วยความที่ใจแกตนีอ่ะ แม้แต่ลูกเมียก็จะไม่ให้อ่ะ คือกลัวจะหมดเปลืองแล้วก็ไม่ให้ใครรู้ใครเห็นด้วยว่า ทำขนมเบื้อง เศรษฐีจึงให้ภรรยาเนี่ยขนเครื่องทำขนมเบื้องขึ้นไปทำบนปราสาทชั้นที่เจ็ด ด้วยความรวยของแกไงแกก็อยู่เอ่อตึกสูงอ่ะ สมัยนั้นมันไม่มีลิฟต์หรอก การขึ้นปราสาทที่สูงเจ็ดชั้นก็คงจะ ขึ้นไปตามบันได ก็ คาดคะเนได้ว่ากว่าจะถึงชั้นที่เจ็ดทั้งคนทำคนกินก็น่าจะหอบกันไปแหละ เหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ย พระพุทธเจ้าก็คงทราบทรงทราบด้วยญาณวิเศษของท่านถึงพฤติการของเศรษฐี ก็เลยปรารถนาที่จะสั่งสอนให้เศรษฐีนี่คลายความตระหนี่ลงไป ว่าแล้วพระพุทธองค์จึงตรัสเรียกพระโมคคัลลา มาแล้วก็บอกว่าไปสั่งสอนเศรษฐีให้ลดความตระหนี่ลงเสีย พระโมคคัลลานะ ก็เหาะ ไปลอยอยู่ที่หน้าต่าง ชั้นเจ็ดนั่นน่ะ ขณะที่ภรรยาเศรษฐีกำลังทำขนมเบื้องอยู่แล้วก็ทำอาการเพื่อจะขอรับบิณฑบาตขนมเบื้อง ข้างฝ่ายเศรษฐีโกศิยะเห็นดังนั้นแล้วเนี่ยไอ้จะไม่ให้ก็ดูกระไรอยู่ เพราะว่าเห็นท่านโมคคัลลานะท่านอุตส่าห์เหาะขึ้นมาบิณฑบาตถึงปราสาทชั้นที่เจ็ด อย่างนั้นแล้วก็ กล้ำกล้ำกลืนกลืน ตัดสินใจสั่งภรรยาทำขนมเบื้องแผ่นเล็กๆถวายไป แต่พอภรรยาตักแป้งไปเพียงนิดเดียวเนี่ย หยดลงไป ทอดลงบนกระทะเนี่ยเนาะแป้งน้อยนิดก็ฟูพองขึ้นจนเต็มกระทะเป็นที่อัศจรรย์ เศรษฐีเห็นอย่างนั้นก็คิดว่าเนี่ย เธอใช้แป้งมากเกินไป เสียดายก็สั่งให้ภรรยาตักแป้งให้น้อยลงกว่าเดิมไปอีก ทอดลงไปในกระทะนั้นปรากฏแป้งที่ทอดก็ฟูเต็มกระทะเหมือนเดิม สร้างความประหลาดใจให้กับเศรษฐีเป็นอย่างมากพอหมดหนทางจะแก้ไขก็เลยตัดสินใจให้ภรรยาหยิบขนมเบื้องแผ่นหนึ่ง ถวายพระโมคคัลลานะไป แต่ก็เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นมาอีกคือแทนที่ขนมเบื้องมันจะเป็นแผ่นเดียว ปรากฏว่าขนมเบื้องแผ่นอื่นๆน่ะที่ไม่ได้หยิบมันก็พลอยติดแผ่นแรกขึ้นมาทั้งหมดมิใหญ่พยาเศรษฐีจะพยายามแยกแกะมันออกจากกันอย่างไรขนมเบื้องมันก็ไม่ยอมแยกออกจากกัน เศรษฐีโกศิยะก็เหงื่อแตกเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นขนมเบื้องอะไรมันได้เหนียวอะไรกันขนาดนั้นในที่สุดก็หมดความพยายามก็ต้องตัดใจแล้วล่ะบอกให้ภรรยาถวายขนมเบื้องทั้งหมดนั้นให้กับพระโมคคัลลานะตัวเองก็ไม่อยากได้แล้วล่ะพระโมคคัลลานะจึงได้แสดงธรรมเทศนาสั่งสอนถึงคุณถึงโทษของความตระหนี่แล้วแสดงผลของทานว่าทานที่บุคคลให้แล้วย่อมมีผล ยัญญะที่บุคคลบูชาแล้วย่อมมีผล คำว่ายัญญะก็ที่เราใช้ในคำว่าบูชายัญนั่นแหละคือของที่บูชานั่นน่ะ เศรษฐีโกศิยะ ถึงจะเป็นเศรษฐีขี้เหนียวก็จริงอยู่แต่ก็ไม่ได้มืดบอดไปเสียทั้งหมด แกก็พอจะเข้าใจอะไรได้ง่ายๆฟังธรรมแล้วก็ เริ่มมีจิตเลื่อมใส ก็หมดความตระหนี่ร้องนิมนต์ว่าท่านผู้เจริญนิมนต์เข้ามานั่งฉันขนมเบื้องบนแท่นนี้เถิด พระโมคคัลลานะก็ตอบว่าท่านเศรษฐี ขณะนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านประทับอยู่ในวิหารพร้อมด้วยพระภิกษุห้าร้อยรูปทรงตั้งพระทัยที่จะเสวยขนมฉะนั้นเมื่อท่านมีจิตศรัทธาถวายขนมก็จงให้ภรรยาถือขนมและน้ำนมไปถวายพระศาสดาเถิด เศรษฐีก็ถามว่าแล้วเวลานี้พระศาสดาท่านประทับอยู่ที่ไหนเล่า คำตอบคือท่านประทับอยู่ที่พระเชตวันวิหารพระโมคคัลลานะก็แสดงฤทธิ์ให้เศรษฐีภรรยาไปถึงพระเชตวันวิหารด้วยเวลาอันรวดเร็วทั้งสองก็ ไปเฝ้าพระศาสดา ทั้งฝั่งภรรยาก็ ตักบาตรด้วยขนมเบื้องลงไปในบาตรของพระพุทธเจ้า พระภิกษุห้าร้อยรูปก็ได้ฉันขนมเบื้องครบทุกองค์ ตัวเศรษฐีเองภรรยาเองก็ได้กินขนมนั้นด้วย บรรดาผู้คนที่มาร่วมสมาคมอยู่ในบริเวณนั้นก็ได้กินขนมเบื้องกับเขาไปด้วย สิ่งที่นับว่าอัศจรรย์ยิ่งนักก็คือขนมเบื้องที่ภรรยาเศรษฐีเตรียมไปถวายก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแต่ทำไมมันไม่หมดสักทีหนึ่ง นี่เป็นเหตุที่ทำให้เศรษฐีผัวเมียนี่ฉงนสนเท่มากนักก็เลยไปกราบทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเหตุใดขนมมันจึงไม่รู้จักหมด พระศาสดาก็ตรัสแนะว่าถ้ากระนั้นท่านทั้งสองจงทิ้งขนมที่เหลืออยู่ทั้งหมดที่ซุ้มประตูพระเชตวันนั่นแหละสองสามีก็ขนขนมเบื้องที่เหลือออกไปเททิ้งที่ซุ้มประตูพระเชตวันตามรับสั่ง กล่าวกันว่าแม้กาลเวลาจะผ่านมาช้านานแล้วสถานที่นั้นก็ยังเรียกกันว่าเงื้อมขนมเบื้องเพราะว่าเป็นกองขนมเบื้องของมหึมา เทขนมทิ้งแล้วก็กลับไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ก็ทรงอนุโมทนาที่ทั้งสองได้ถวายขนมพอจบอนุโมทนาทั้งสองก็บรรลุโสดาปัตติผล คือธรรมที่พระโสดาบันได้บรรลุนี่แหละแล้วถวายบังคม กราบลาขึ้นบันไดที่ซุ้มประตูพระเชตวัน ปุ๊บพระเชตวันขออภัยก็ปรากฏว่าทั้งสองก็กลับมายืนอยู่ในปราสาทที่อยู่ของตนเลยทีเดียวตั้งแต่นั้นมาเศรษฐีโกศยะก็เลิกตระหนี่แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาบริจาคทรัพย์ทำบุญอย่างไม่อั้นขนมเบื้องนี่ในภาษาบาลีเรียกว่าขนมกุมมาศ ทำจากแป้งข้าวเจ้ามีน้ำผึ้งน้ำอ้อยราดหน้าแผ่นแป้งหรือยังไงไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ตามเรื่องนั้นใช้ว่าทอดบนแผ่นกระเบื้อง ที่เราพูดกันว่าเอ่อขนมเบื้องของไทยก็เพราะว่ามันเป็นแผ่นไงเป็นแผ่นกระเบื้องอ่ะโบราณนี่ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นแผ่นหินบางๆหรือแผ่นกระเบื้องดินเผาแล้วก็เอ่อ มีไฟอยู่ข้างล่างแล้วก็ทำไปขนมเบื้องไม่ได้ทำง่ายแต่กินง่ายเราจึงมีสำนวนว่าอย่าละเลงขนมเบื้องด้วยปาก ขนมแขกขนมไทยอาจจะเหมือนอาจจะคล้ายกันทั้งขนมต้มขนมเบื้องวันนี้พูดคุยกันเรื่องของขนมแล้วก็หลายคนอาจจะอยากไปหาอะไรรับประทานให้มันชื่นใจก็แนะนำว่าไปหาขนมต้มขนมเบื้องมา กินให้อร่อยแล้วกัน ส่วนท่านที่เอ่อมองคนอื่นว่า อย่าละเลงขนมเบื้องด้วยปาก ก็ ตัดอกตัดใจเสียอย่าไปว่าเขาเลยใครเขาจะทำอะไรก็ปล่อยเขาไปแล้วกันวันนี้รายการเพลินภาษานานาสาระก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้กลับมาพบกับรายการนี้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
รายการเพลินภาษานานาสาระ สนับสนุนรายการโดย คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคล ให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติด้านการท่องเที่ยว การโรงแรม ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และอุตสาหกรรมการบริการการบินอย่างมีคุณภาพ